เมื่อกี้หายไปเลยนะเนี่ย
เอางั้นตัดหนึ่งคลิปตัด
Yeah got it we got it
หนึ่งคลิปไปก่อน
ไม่เขาตัดไปนิดนึงก่อนไง
ได้ไปแล้ว
ตัดคลิปไง มันยาวไป
เดี๋ยวมันยาวไปอ่า
ตั้งสี่สิบห้านาทีก็ยาวมากแล้วนะ
ก็แค่ไปดูฟืดแล้วจบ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 
ค่ะค่ะใช่ค่ะ
คือทำ speed แบบ
แต่เขาก็ต้องต้องต้อง
ten
แต่เราถ่ายเรื่องไอ้ตอนเขาเมื่อกี้ไม่ทันอ่ะ
ดูทั้งหมด 45 นาทีอ่ะ
มันลงมาแล้วอ่ะ
เดี๋ยวนี้ออกไปก็ถ่ายได้แล้ว
ไม่ใช่ที่เห็นเขาลง
กล้องสวยดูสิ โอ้ยไม่อยากทิ้งเลย สวย
ลบไปแล้วมันไม่ มันมันไอเฟรมมันไม่ได้ไง
มันเอียงก็จริงแต่ว่าแสง แสงมันสวยมากเลยอะ
ถอด belt
ถอด belt เหรอ ไม่งั้นคีบไม่ถึง
ไม่ถอดไม่ถึง
เออ
ถึงมีคนมือ
ไม่ถึง จะเอาไหมล่ะ
มือยื่นมารับไง
อ่ะลองลองดูลองดูอ่ะลองดูลองดูอ๋อข้างล่างมันยื่นมาไกลเหมือนกัน
เออไม่ถึง มา
มันมีที่กั้น
เห็นรอยเขาไหม
อ่า แล้วไงต่อ
ยื่นให้เขาดิ หนึ่งวัน
อ้าวเอามาทำอะไร
ทะเบียน
เอาล่ะแล้วเขาไม่มีจอให้เห็นกดเห็นเหรอ
รถที่โดนส่งตลอดทุกรอบ
อ๋อโอเคหนึ่งล้านหนึ่งแสนหกพันหกหมื่นกีบหนึ่งล้านหนึ่งแสนหกหมื่นกีบ
ให้ให้บินไว้เลย
เออเอาบินเอาบินมันจะไปทำไอ้ TikTok แล้วไง
เอาบินให้เขา
อยากได้อยากได้
เออไป
อืม
อะไรที่ใจเป็นล้านเนี่ย
ถ่ายถ่ายเลยเนี่ย
ชอบ
ถ่ายได้เลย
ทางด่วนลาว
ช่วยตั้ง
จะนอนจะนอนแบบมองเห็นเขาหรือจะนอนแบบไม่เห็นเขา
เห็นนะมีแต่เราก็พอเขาเรื่องของเขา
ไหน
มันตลกละ
ไหนไหนไหนมาแล้วก็อยากได้วิวแบบตื่นมาวิวสวยๆอะ
วิวแม่น้ำใช่ไหม ไม่ต้องไม่ต้องคาดถึงแล้ว
เหรอ ก็เธอบอกว่าที่นี่ถ้าไม่คาดโดนตำรวจจับ
อืมเวียงจันทน์
จะเก็บยากไหมไป
เอาถ่ายก็ถ่าย
เงินไปก่อน
เดี๋ยวดูซิสภาพถนนที่มันเปลี่ยนกระทันหัน
เราจะรู้
มีปั๊มน้ำมันซ้ายมือด้วยวางเวียน
มาที่นี่เดี๋ยวไม่ต้องใช้ GPS แล้ว ชีวิต เดี๋ยวไปเอาห้องก่อนแล้วก็
อันนี้เหรอ
ได้ห้องปุ๊บได้
เอาไปหาที่กิน
อืมไม่ได้กินไปไปเที่ยวก่อน
แต่มันก็มีเงากระจกเนาะ
ไปเที่ยวก่อน กินถ้าคืนกินนะ ไม่ได้เที่ยว
เอามันมืด
มันพอดีจะตก
อ๋อ อยู่ที่บุ๊กป่ะ
หึ
เป๋าตังค์ตะกี้มีฝากไว้ป่ะ
มุกส่งคืนไปแล้วนะ
โอเคงั้นก็อยู่ตรงนี้ป่ะยัง
เจอไหม
อ้าว กระเป๋าตังค์มาจากไหน
ก็อยู่แถวนี้แหละ
มุกส่งคืนไปแล้ว
น่าจะอยู่กระเป๋าก็ชมพูหรือเปล่า
ไปไว้ที่ไหนหรือเปล่า เอา
อยู่แถวนี้แหละไม่ไว้ไม่ไว้ไหนแล้ว
เอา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 
กลิ่นคาวอะไรอะหมูแผ่น
ไม่เอา
ปลาหมึกหมูแผ่น
เจ้าสัว
หมู
ไม่เอา ไม่เอา
แห้งกรอบ
อืมขึ้นเขานะเติมพลังงานเลยนะ
แท่งเดียวพอ Thank you
อยู่นี่ไง
darling ค่ะเก็บไว้หน่อยเจอแล้ว
ใส่รองเท้าให้มั่นคงด้วยนะ บอกไว้ก่อน
ใส่รองเท้าค่ะ
ของเราเป็นแต่รองเท้าแบบเนี้ย ไม่มีผ้าใบอ่ะ
ออกไหมคะ
ไม่
พี่เท้งขึ้นได้อะใครขึ้นไม่ได้ก็สู้พี่เท้งไม่ได้อะ
เขาใส่รองเท้าอะไร
รองเท้าแตะ
อืมถ้าแตะได้ไม่ตกเขาก็โอเค
ของแม่ก็ต้องเท้าแบบ
อ้าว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 ถนนไปละ
ขอบคุณค่ะยังขวดเก่ายังอยู่เลย
อ้าวจะฝากเก็บก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยเอาจะได้อ๋อนี่เหรอนรกถึงแล้วเหรอ
ยังยังอันนี้เบบี้
โอ้ my god
อันนี้เมืองแล้ว เนี่ยคือวังเวียง
ราคาค่าของชีพที่นี่กับที่เราอยู่สีหอ
เท่ากัน เท่ากันทั้งประเทศ
ที่นี่แพงกว่าไหมอ่ะ
เท่ากัน
หลวงพระบางโคตรแพงนะ
มีแต่ฝรั่งอย่าดูนะ เข้าไปหลังหลังพระองค์นั้นมีแต่ฝรั่งเดิน
หลวงพระบางแพง
โอ้ยของกินอย่างนี้ชอบจังเลย แต่น้องไว้ทำกับข้าวไง โอ้ยผลไม้อีก โอ้ยตายตายตาย
กล้วยเต็มเลย
อ้าวจุดทูปกันว่าที่พักอย่าเต็ม
อ้าว
ไม่ได้จองมาไม่รู้จักใครทีเนี้ย
ไม่เป็นไรพี่ นอนในรถกันได้นะ
ไม่เป็นไรเขาไปอยู่หลังรถสองคนตัวก็นอนในรถเลย
ไม่เคย
มีซื้อถุงนอนคนละอันก็นอนได้เลยกระบะ
ที่นี่ ที่นี่ไม่รู้จักใครจริง ๆ ไม่รู้จักเลย
สาธุ
ห้องอาจจะไม่สวยนะ แต่วิวดี
ตอนนั้นเรามากับแม่เราพักที่ไหนวะ
ไม่ได้ต้อง
วิวเป็นภูเขาเลยอะสวยมาก
ไม่ต้อง อะไรมากหรอกตัว
แต่ถ้าห้องสวยวิวไม่มีเลย <laughs> ห้องสวยมันจะอยู่
ไม่เอาเอาวิวเขาสวย
โอเค ถ้าวิวเขาสวยห้องไม่สวย
โรงแรมหรือสอน
ๆไม่พี่ตื่นมาตอนเช้ามันเป็นหมอกเลยนะ
เป็นหมอก
เอาอย่างนั้นเอา
เป็นหมอกเขาอย่างนั้นเลยนะ
อืม แต่ว่าห้องน้ำดีไหม
ไม่รู้ อืม
เราห่วงเรื่องห้องน้ำ
เพราะว่าส่วนใหญ่จะไปกลับ ไม่เคยได้เดินถนนคนเดินเลย
อ๋อ
ไม่ใช่ช้อปปิ้ง
อ๋อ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 
อยู่ไหนวะ เดี๋ยวก่อนกำลังนึกอยู่ว่าเลี้ยวทางไหน
อืมหายแล้ว
เมื่อกี้ก็เห็นว่าซ้ายมือก็มีโรงแรมลายด่านโต
เยอะเยอะเยอะเราจะพักติดแม่น้ำเลย
ซ้ายมืออ่านว่าสะพาน
ทางไหนวะ
The Walking Street V t o
โลกินสตรีทใช่ป่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
ค่ะ
เนี่ยเลี้ยวอันหน้า
V t o โรงแรมพุทธพินเมือง
แถบนี้ไม่เห็นอะไร แถบนี้เจอแต่วิวอะไรก็ไม่รู้
หมายความว่าตรงเนี้ยคือที่เที่ยวอ่ะ
ฝุ่นไง
ถึงได้มีโรงแรมสำหรับนักท่องเที่ยว
เยอะมากอ่ะ
เยอะมากเป็นดอกเห็ดเลยโรงแรมอ่ะ
เยอะอะเนี่ย เป็นที่เที่ยวอะเนาะ
ประมาณจะอำไหม
ละกัน
มันมันมัน
ประมาณปลายอะพี่
มัน
เออ มันจะไปเที่ยวทะเลเออจะไปเทียบกับชะอำได้ไง
เขาเขาเงี้ยเป็นปลายเหมือนเหมือนเราเที่ยวปลายอ่ะ
เหมือนในเนี้ยเหมือน
อืมไป
เชียงคาน
นี่คือโรงแรม
เออ feel feel เชียงคานเชียงปายอ่ะ
โอ้ ซ้ายขวาตามทางโรงแรม
อันนั้นอมรีนะ
อ๋อเหรอ
นั่นคือโรงแรมอมรีนะ
อ๋อ
เออ ผ่านไปก่อนก็ได้พี่น้องไม่ค่อยชอบ
แพง แล้วก็ไม่เห็นวิวอะไรด้วย
ไม่รู้สิ แต่แต่คำแรกพี่อะถูกใจเลย
มันไม่เห็นอะไรเลยอมารี
โอ้โรงแรมคู่
ตกใจมากอมารีมาสร้างเนี่ย
ไม่แต่อมรินทร์มันก็ไม่ใช่ของไทยไม่ใช่เหรอ
ใจสิมีเกี๊ยวไหมจ๊ะ
โอ้โหเออทำไมคะ
บ้านธรรมดานี่ทำสระว่ายน้ำผู้หญิงแหม่มใส่บิกินี่นั่งอยู่สระว่ายน้ำ
ทำสัตว์หรือว่าไอ้เป่าลม
ทำสระว่ายน้ำเลยค่ะ
มีหลังโรงแรมเนี่ยเป็นแม่น้ำเลย
อ๋อ
แต่บ้านแบบ กิ๊กก๊อกมากอะแต่มีแต่ฝรั่งเต็มเลยทำเป็นห้องเช่าอ่ะ
เขาเขาต้องการแบบว่าถึง
ใน activity
ถึงพื้นถิ่น สบายดีโฮเทล
โอ้ยตายตายตายอยู่เมืองนักท่องเที่ยวแล้ว
อืม
อย่ามานะมึง
โอ้โหมาแล้ว
อุ้ยตุ้ยมันเก่งอ่ะขับรถวงเวียน
เดี๋ยวจะเจอไอ้ตุ้ยถอยหลังขึ้นเขา
เนี่ยเนี่ยวิวเขาไออันเนี้ยแหละใช่ไหม
ไม่เห็น มีติดแม่น้ำเลย
จะแพงคือกี่ล้านนั่นติดแม่น้ำติดเขานั่น
เจ็ดร้อย
ฮะ
เจ็ดร้อย
โอเคพอได้
จริง ๆแต่จะเต็มหรือเปล่าไม่รู้
ถ้าเต็มเราค่อยลงมาแล้วกัน
เต็มก็ไปหาที่อื่น
นี่ไง Riverside Mountain View
อืม
ไม่ได้
ไม่ติด
Yes I am sure
นี่ ถอยหลังขึ้นมาแล้ว <laughs> ไม่มีที่กลับรถ
โอ
เรื่องจริง ถอย้หลังขึ้นมาแล้ว
โอ้โห
โอ้ โอ้ได้ไม่มีที่กลับรถ
จะมีตรงไหนล่ะลงน้ำแล้วเนี่ย
โอ้ my god
เออ
แล้วเราไปไหนอ่ะ
สวยอ่ะ
แล้วไปจอดไง
เออเถอะหน้า
หันขวาหันขวา
เขาทำเสร็จแล้ว ตอนนั้นมาก็ยังทำไม่ทำอุ้ยทัดเต็มแน่เลย
โอ้โห
โอ้ใช้ได้ใช้ได้อะสวยมี activity ทำ
มันอยู่ในลืบ โอ้ยเหี้ยเต็มแน่เลยอะอดนอน
ว่างว่างว่าง
อาจารย์ผมพงมากินข้าวตรงนี้แล้วนะ
River View อร่อยไหม
อร่อย
River View บังกะโล
อ่า
อ๋อ เป็นหลังเหรอ
ไม่ใช่หลังเป็นห้อง
แล้วนี่ไปหาที่จอดรถเหรอ
ไปหาที่กลับรถไม่ได้จอดรถ
เอาเอาคืนเข้าไป
ก็กลับตรงนี้ไง
เธอ
เดี๋ยวหล่นโอ้โหโอ้โหโอ้โหเอ้ยชอบ
ฝนเพิ่งตกเหรอวะ
ละละไงละ
เอาถอยเข้ามา
ไปติดต่อที่พักใช่ไหม
ลงดิ
เอาลงเลยใช่ไหม ไม่บอกจะรู้แล้วก็
ไม่